สิริทโร ไป ครับ ครับ หนึ่งพระโปรดจากจิตชุติเดชหรือพระอธิการบุญชื่นฐานิสโรเจ้าอาวาสวัด
พุทธังนะโมพุทธายะนะโม
บ้านหนองปลา กินปลา
นัตถิเมสรนัง
สองพระอธิการ
เอเตนะสัจวัชเชนะ
ณรงค์ชัย
โหตุเตสุโส
ทิช ยาโนเจ้าอาวาสวัดศรีแสงทอง สามพระสุรศักดิ์สุทธิยาโน
นัตถิเมสรนัง
วัดมหามุนีวนารามอารามหลวง สี่พระอธิการอาคมฐานตโรเจ้าอาวาสวัดดอนกลางพระอารามหลวง
นะโมพุทธายะ
คณะกรรมการประจำกองทองระฆังฟังเสียงมือสั่นเลยครับทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อพระครูสารพุทธนา ไหว้ครูก่อนที่เรียนมาจนครบจบทั้งกลอนทั้ง ครบท่านทุกครั้งที่สั่งสอนทั้งครูพักรับจำกล่าวคำวอนลูกขอพรเพียงพังจงอภัยน้อมจำนงระลึกถึงซึ่งพระคุณ ด้วยยามนี้เป็นวันดีดีที่เลิกจึงขอเบิกองค์การผ่านสวรรค์ ถึงเหล่าเทพเทวดาสารพัน รับรู้กันถึงงานการที่ดีด้วยวันนี้ท่านเจ้าภาพปราบปลื้มจิต ด้วยใจคิดจัดงานใหญ่ให้สุขี ทดแทนคุณองค์ครูบาโคบารมีด้วยจิตพรีน้อมเคารพนบนอบคุณขอเหล่าเทพเทวดามาสถิตทั่วทุกทิศเพื่ออำนวยช่วยเกื้อหนุนสาธุการแส่ซองในงานบุญช่วยคำจุนเพิ่มพูนบุญทวีมารับรู้ทั่วกันทั้งสามภพ ลูกเคารพทุกองค์ผู้ทรงศรีทั้งสวรรค์ทั้งบาดาลทั้งปัตตภีขอผู้มีแส่ซองทรงเจ้าผู้มีลำเนาเจ้าถ้ำเจ้าเหวเจ้าเชะตาหาจตุโลกบาลทั้งสี่มนุษย์มนุษย์สมเวสีโอมปฏิกะดวงวิญญาณน้อยใหญ่ทุกๆดวงที่รักษาวัดสารพัดนึกแห่งนี้ขอจงได้โปรดเสด็จมาโมทนาในพิธีกรรมปฏิบัติธรรมสมโภชองค์พระเกศรนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงสมเจตจำนงจงทุกประการ พื้นแผ่นดินพื้นนี้ต้องกล่าวว่ามีความหนาแน่น สองแสนสี่หมื่น โยชน์มีเนื้อที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดตารางกิโลเมตร เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แปดร้อยแปดสิบสี่อำเภอ แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ตำบล ขณะนี้มีประชากร หกสิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คน พื้นแผ่นดินพื้นนี้ต้องมีพุทธศาสนามีหลักธรรมคำสอนที่ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เป็นที่หล่อเลี้ยงน้ำใจของปวงชนดินแดนผืนนี้จึงได้ชื่อว่าพระราชอาณาจักรไทยศักดิ์สิทธิ์ร่มเย็นย่อมมีชื่อในประวัติศาสตร์นานนับพันปีด้วยประการฉะนี้ สมันตาจักวาเลสุ อัตตาคันชันตุเทวตาสธมังมุนิรารสา สุนันตุสักกโมกทังสักเคกาเมจรูเปกิริสิกรัตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปลเทจะคาเมตรุนาคาเนเคหวัตุไมเคเต ปุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยักขคันทพนาคาติทันตาสติเกยังมุนิรวจนังสาทวเมสุนันตุธัมมสวนกโลยมทันตาธัมมสวนกโลยมทันตาธัมมสวนกโล อายัมมทันตา นะครับนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเสียงกล่าวขึ้นนมัสการปริสถานอัญชลีปนมนอบขึ้นเนื้อเสียนสุโรธเทวดาเจ้าจงเปลปิมปาโมอดมโนสารจำลงลมกษัตริย์คติวงศ์เรืองเดชอีกทั้งท้าวไทยเทเวศทั่วทิศสาสารทั่วจักรวาลอนันตโลกธาตุสาธุสักเคเทพเทวดาเจ้าอันสิงสถิยังชัญญกามาพจรสวรรค์กาเม อันอยู่ในกามาภพจังหวัดจรูเปเทพเทวดาเจ้ารงยิรูปภพกิริสิกรัตเท อันอยู่ลงนกสิงก้อนเขตและคุณเขาจันตลิเค เทพเทวดาเจ้าอันหนึ่งแน่นในอากาศวิมานเนวิมานมารัตนมณเฑียรทองที่เปลัเท อยู่ในราชรถแก้วและเลื่อนลวงจะคาเมเทพเทวดาเจ้าทั้งปวงอันอาศัยอยู่ตามบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนาคาเนเทพเทวดาเจ้าอันสิงสถิตบนต้นไม้และพฤกษาสารเคหวัตถุมหิเขเต เทพเทวดาเจ้าอาศัยตามบ้านเรือนลมนาภูมิมาเทพเทวดาเจ้าอาศัยในพื้นภูมิภาคจยันตุเทวาเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงเอ่ยวันนี้ข้าพเจ้าพราหมณ์ฤาษีสุรศักดิ์ขออัญเชิญเทพเทวดาเจ้าที่สิงสถิตในไตรโลกธาตุสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินทั้งพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระแม่นางธรณีที่รักษาวัดสารพัดนึกขอจงได้โปรดเสด็จมาโมทนาประชุมช่วยชลทลาวิสเมเทพเทวดาเจ้าอาศัยในห่วงแห่ฟ้าฝั่งน้ำและบนบกยักษ์คันทัพนาคาอีกทั้งคนทำนาคราชและยักษ์ซาผู้เป็นใหญ่ติสันตาสันติเก เทพเทวดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลเยือนยนสถานที่ไกลมุนีวจนังอีกทั้งปู่พระฤาษีมุนีนาอาจทุกแห่งคนท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยอำนาจตบะเดชะสาธโวเมดูก่อนเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงเอ่ยจงกระเซ็นสารตามตำหนักสุนันตุจงเงียบโสดสลดอารามเลิศธรรมสวนกโลยมทันตาซึ่งธรรมะของเจ้านั่นแหละประเสริฐในโลกีด้วยและการบัดนี้เขตอันเป็นมหามงคลวัดสารพัดนึกได้ประกอบพิธีกรรมปฏิบัติธรรมสมโภชองค์พระเกศรสืบสานตามประเพณีโบราณขออำนาจแห่งวงเทพวงธรรมศักดิ์สิทธิ์พลังอิทธิฤทธิ์จงมาเกิดเป็นสิริมงคลพิพัฒมงคลรุ่งเรืองไพบูลย์ให้เห็นเป็นยำตาในการบัดนี้เถิด โอมนมัสการเมข้าพเจ้าจะไหว้องค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าขอจงเสด็จมาตั้งฟ้าในดินทั้งสมุทรสายสินอุดมข้าพเจ้าจะไหว้องค์พระอินทร์พระพรหมพระยมกาลท้าวจตุรกบาลทั้งสี่องค์ปู่นาคาย่านาคีปู่พระศรีนารอดพระปิฎกไตรพระสุพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสมาคมองค์เสียทุกองค์ทั้งพ่อมาเอกพุทธกิเนกพุทธกินายองค์พระนารายณ์ก็ใจพระโมคคัลลามสารีบุตรองค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์คามณีศรีมหาโพธิ์องค์พระบรมสารีริกธาตุแก่นจันทร์องค์พระศรีรัตนตรัยเจ้านาลือสาธุข้าพเจ้าขอกราบรัตนาองค์พระบรมศาสดาสมมาพุทธเจ้าเสด็จมาประทับเหนือเกล้าเหนือผมขอเชิญพระพรหมเสด็จมาประทับเบื้องบ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จมาประทับเบื้องบ่าขวาขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขอเชิญองค์พญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิ์ขออย่าได้เบียดเบียนบีทายประมาทพลาดพลั้งข้าพเจ้าขอเชิญคุณครูแต่หลังครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าและปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนโมกอขอและกอกาครูกระดาวของไทยที่ข้าพเจ้าเราเรียนมาจนจบหมดข้าพเจ้าขอเชิญปู่พระศรีมหามุนีผู้วิเศษองค์เสียทุกองค์องค์ครูบาที่ใหญ่เลิศล้ำครูธรรมพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระแม่นางธรณีขอจงได้ เสด็จมาอวยพรใช้ข้าพเจ้าพามรศรีสุรศักดิ์ทองสวัสดิ์เป็นอาบัดนี้พุทธังทิตวาข้าเจ้าไหวแล้วซึ่งพุทธคุณังธัมมังทิตวาข้าเจ้าไหวแล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังทิตวาข้าเจ้าไหวแล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์คุณปู่พระศรีมารอดคุณปู่พระศรีมารายคุณปู่พระศรีกะไลโกรธคุณปู่พระศรีมาวัวคุณปู่พระศรีตาไฟคุณปู่พระศรีพนมไพรคุณปู่พระศรีกัสสปะคุณปู่พระศรีไกรภพคุณปู่พระศรีทัศนมงคลคุณปู่พระศรีเพชรฉลูกันและนักศิษย์วิทยาอีกทั้งปู่นาคาย่านาคีพระแม่ธรณีพระคงคาพระพุทธพายองค์พระนารายณ์พระพรหมพระศิวะเจ้าองค์พระเทพผู้เป็นเจ้าฟ้าขออัญเชิญเสด็จมาประสิทธิพรชัยฐานเป็นมหามงคลแห่งนี้โอมพุทธังรัตนังประสิทธิเมมหาประสิทธิเมโอมธัมมังรัตนังประสิทธิเมมหาประสิทธิเมโอมสังฆังรัตนังประสิทธิเมมหาประสิทธิเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัทวิยังวิภารโตเทเมสันติสัพพะทา โอปริมาสมิงพระโถจมหาราชานาติยังจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมรุเขนะจะปัจจิมัสมิงวิรุปโขจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมรุตโรเคเขจะพายมัสมิงนาคาจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมโตโรเคเขจะสูพยัญชนะสัมปันนังปริบุญชตุโอ อุปริมัสทิสาภาเคจตารโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริยะจะอินโทจะพามโนจะเสยยาทิสังทิโตจะเทวาเสฏโฐจะเทวาปุญญโกจะเอตาจัตตารโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคาวตาธรรมคาวตาสังฆคาวตาเอสมาคาวตาอาคันชันตุปริพุนทันตุทิโตจะสุโขจะเทวาปุญญโกจะจะรังวาทิตังวาจิตถังวานิสินังวาสยานังวารติงวาทิองวาสัปตุงรักขันตุมหาเทวาติโอมนะมัสสะอธิปติงมหาเทวังท่านที่มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าได้เสด็จมาครอบครองวานกล่าวบัญญัติเป็นมหามงคลปฏิบัติธรรมสมโภชองค์หลวงพ่อกัสกัสเกสรจึงได้จัดพรีคฤหบดีราชาธิราชจงมีใจบริจาคทรัพย์สลิงคารนำเงินทองบริวารสู่สถานที่นี้อีกทั้งเหล่าประชาชีชายหญิงทุกย่อมยาจงเกิดศรัทธาประสาทะจำเริญใจยกจิบยืนทรัพย์ให้มาเป็นทานเพื่อให้